ขั้นตอนการทำวุ้นดอกไม้ในกล่องนะคะ ตูนจะเริ่มจากเทฐานลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเซ็ตตัว จากนั้นก็จะมาเทพิมพ์ดอกไม้ค่ะ ซึ่งพิมพ์ดอกไม้ตูนจะแบ่งเป็นแถวๆเอาไว้นะคะ ว่าแถวนี้ตูนจะเทสีอะไร และในหนึ่งสีนะคะ ก็จะมีดอกขนาดเล็กใหญ่คละกันไปด้วยค่ะ อย่างแถวแรกในคลิปวันนี้นะคะ ตูนเทด้วยสีม่วงค่ะ ส่วนแถวที่2ตูนจะเทเป็นสีชมพู และแถวสุดท้ายค่ะเทเป็นสีส้ม เมื่อเทวุ้นจนครบทุกพิมพ์แล้วนะคะ ก็วางทิ้งไว้รอให้เขาเซ็ตตัวค่ะ เมื่อพิมพ์วุ้นดอกไม้เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ตูนก็จะแกะดอกเขารอไว้ก่อนเลยค่ะ โดยแบ่งเป็นพวกๆไว้เลยค่ะ ว่าโทนนี้สีม่วง โทนนี้สีส้ม แล้วก็โทนนี้สีชมพูค่ะ เวลาแกะพิมพ์ฟองดองนะคะ ก็ให้ทางพิมพ์ออกก่อนค่ะ จากนั้นก็ง้างพิมพ์ออกกว้างๆค่ะ แล้วก็วางลงต่ำๆใช้นิ้วโป้งกดลงไปค่ะ วุ้นก็จะหลุดออกมาได้ง่ายเลย ตอนนี้วุ้นดอกไม้ของเราก็บานเต็มจานพร้อมที่จะนำไปจัดลงกล่องแล้วค่ะ วุ้นที่เราเทฐานไว้ในกล่องก็เซ็ตตัวพอดีค่ะ จัดวางดอกไม้สลับสีดอกเล็กดอกใหญ่เรียงลงไปให้เต็มกล่องเลยค่ะ ดูให้มีความสวยงามนะคะ จากนั้นใช้วุ้นใสเชื่อมงานอีกทีก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ตูนเคยทำคลิปจัดดอกไม้ลงกล่องไว้นะคะ เพื่อนๆลองไปตามดูได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำวุ้นนะคะ